ตั้งน้ำเยอะป่ะตำลึงอ่ะ
กำหนึ่งอ่ะ
หม้อเล็ก
กำหนึ่งอืม
กำหนึ่งโถยนิดเดียวหดต้องเหี่ยวเหลือนิด
มันก็
กำหนึ่งเอาใบหมดทุกใบเลยใบอ่อนใบมันเนี่ย
นั่นแหละแต่พอดีแม่ทำเป็นด้วยเลย อืม
กินดี
อืม
นะอ่าตั้งน้ำหม้อหูก็ได้หม้อหูดำอะหม้อดำอ่ะ
เออ
สักครึ่งหม้อ แล้วก็ปอกหัวหอมทุบใส่สักสองสามหัวหนึ่ง
เออ เออ
เออ แล้วก็ ตั้งน้ำให้เดือดแค่นั้นเนี่ยเดือดใส่หัวหอมทุบก็เดือดแล้วก็ใส่ตำลึงพอใส่ตำลึงพอตำลึงสุกแล้วนะแล้วก็ใส่ไข่ ไข่อะตอกใส่ไปทั้งลูกเลยแล้วค่อยๆคนค่อยๆตีให้ไข่มันไข่แดงมันแตกมันก็จะไปจับกับใบตำลึง
อ๋อคือไม่ต้องตีเหมือนเจียวใช่ไหม
เออไม่ต้องตีอะเอออย่าตีแรงมันจะได้เป็นไข่ก้อนๆจับก็ตำลึงเออ
ก็ตีในหม้อ อ่า
แค่เอาแค่ไข่แดงมันแตกๆหมุนๆไปแค่นั้นแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาซีอิ๊วขาวอะไรก็ได้แค่เนี้ยไม่ต้องใส่น้ำตาลนะตำลึงมันหวานอยู่แล้ว ใส่น้ำปลาหรือใส่รสดีนิดๆก็ได้
อืม แล้วถ้าเราใส่พวกเนื้อสัตว์อะได้ปะเป็นหมูสับอะไรเงี้ย
ได้ก็หมูสับก็ได้ก็ปั้นใส่ตอนน้ำเดือดก่อนที่จะใส่ตำลึงอ่ะ
อืม
แล้วก็ปรุงรสไปเลย
อืม
เออ
โอเคค่ะ
ใส่เต้าหู้ไข่ด้วยก็ได้ใส่หมูสับใส่เต้าหู้ไข่ ใส่ไปให้มันเดือดแล้วก็ปรุงรสไปเลยแล้วก็ใส่ตำลึงแล้วก็ใส่ไข่อีก
อ่า โอเค
อืม